กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในขณะนี้ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาล 2 ตำบลเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย พันเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวค่ะ ร่วมกับสถาบันฟื้นฟูสมรรถภาพมูลนิธิพระครูประดิษฐ์วรการ พร้อมท่องดำดำเนินการจัดพิธีมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน500ผืนให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ
ครับนอกจากนี้ครับยังมีการจัดนิทรรศการของหน่วยสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน ซึ่งมีกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ และบอร์ดประชาสัมพันธ์ของหน่วยงาน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเคลื่อนที่ เป็นการบรรยายให้ความรู้ การผสมพันธุ์ปลา การผสมเทียมโค ด้านการเกษตร บริการตัดผมฟรีก็มีนะครับคุณผู้ชมคุณนิชา
ค่ะ
บริการให้ความรู้ทางการแพทย์เบื้องต้น บริการน้ำดื่มจำนวน 1,000 ขวด ผลิตเป็น แล้วก็ผลิตจาก รถ ประปาสนามของหน่วยครับ เป็นการให้บริการแจกจ่ายข้าวกล่องจำนวน500กล่อง
ค่ะ
ทั้งนี้ครับเป็นการซอยเหลือประชาชนและเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชนในพื้นที่ที่ปฏิบัติงานของหน่วยงาน ดังคำกล่าวที่ว่าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสครับ
ค่ะคุณตาคุณยายช่วงนี้อากาศหนาวนะคะอากาศใส่เสื้อกันหนาวหนาๆนะคะยามนอนกับห่มผ้าดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ